จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเด้อจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางฮานอยเด้อจ้ะของวันที่ 3 กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้ง3น้อยเนาะทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็ว่าขอกำลังใจนะจ๊ะจากผู้ที่รับชมคลิปน้องซ่อนเด้อจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องซ่อน ชาแนลอีกจากช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า จ้ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่3เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลฮานอยวันที่2ก่อนเนาะจ้ะว่าจากที่เราให้ไปทั้ง3น้อยนี่ผลออกมา แบบใดเนาะจ้ะเนาะ เข้าตัวใดแน่ จ้ะเราก็ไปเบิ่งน้อยแรกเนาะจ้ะ เราก็ให้ ไปเนาะจ้ะ ฟัน5จ้ะวิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาเนาะจ้ะบนออก901ล่างออก55จ้ะ เราก็เข้าล่างเนาะจ้ะ เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดหาเนาะจ้ะก็ออก55ดีใจนำเนาะจ้ะผู้ที่สำหรับผู้ที่เบิ่งคลิปน้องซ่อนแล้วเอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ สำหรับของฮานอยพิเศษเนาะจ้ะก็เบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับผลฮานอยปกติเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยปกติจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน5ขออภัยจ้ะฟัน4วิ่งรูดหากับ4จ้ะ ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก764จ้ะ ล่างออก70เฮาก็เข้าเป็นตัวบนนะจ๊ะเข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด4นะจ๊ะก็ออก64เนาะ จะเป็นได้แน่เนาะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะสำหรับ ผู้ที่ เอาไปเป็น แนวทางนะจ๊ะก็ดีใจนำนะจ๊ะเขากับเขาบนเนาะ ของฮานอยปกติจ้ะ เฮาก็ไปตามต่อนะจ๊ะสำหรับ ผลฮานอย VIP กันเลยเนาะจ้ะว่าเขาตัวใดเนาะจ้ะเนาะ จากนี้ก็เป็นผลฮานอย VIP นะจ๊ะ สำหรับฮานอย VIP นะจ๊ะเฮาก็ให้ไปเนาะฟัน8วิ่งรูด9กับ8จ้ะ ผลที่ออกมาน่าจะออก 452 ล่างออก 00 จ้ะ ของฮานอย VIP จ้ะเฮาก็บ่เข้าเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับแนวทางที่ให้ไปเนาะจ้ะ จ้ะก็ไปเฮาก็ไปชม ติดตามแนวทางต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับฮานอยวันที่3กันยายนเนาะจ้ะว่ามีตัวเลขตัวใด ให้ แน่เด้อจ้ะเนาะเฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยจ้ะของวันที่3กันยา เฮาก็ให้แนวทางไปทั้ง3น้อยคือเก่าเนาะจ้ะ มีน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP นะจ๊ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางฮานอยแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือน้อยพิเศษเนาะ น้อยพิเศษจ้ะไปเบิ่ง โตเด่นกันก่อนนะจ๊ะก็ให้เด่น9กับเด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน9จ้ะ วิ่งรูดก็ให้0กับ9ผลที่ออกมานะจ๊ะ ขออภัยเฮาก็ไปเบิ่งโต เน้นโตรองกันเลยนะจ๊ะ ไปเบิ่งโตเน้นก่อนโตเน้นก็ให้92 93 94แล้วก็95จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้05 06 07แล้วก็08จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะ92 93 94แล้วก็95จ้ะ เฮาก็ให้แนวทางนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้แนวทางก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวจ้ะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะเฮาก็ใช้แนวทางจ้ะก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเข้าเกือบทุกมื้อเนาะจ้ะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับของ ฮานอยพิเศษจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับ แนวทางฮานอยปกติเราจะว่ามีตัวเด่นให้ตัวใดเนาะ จ้ะสำหรับฮานอยปกติเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่น3 วิ่งรูดก็ให้ เด่น3จ้ะกับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ เฮาก็ให้ฟัน4จ้ะ วิ่งรูดก็ให้3กับ4ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะ ก็มาเบิ่งโตเน้นก่อน โตเน้นก็ให้47 48 49แล้วก็40จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้37 38 39แล้วก็30จ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ47 48 49แล้วก็40จ้ะ เฮาก็ให้แนวทางตัวเน้นตัวเจาะ ก็คือให้เล่นนะจ๊ะไปกลับไว้นำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเข้าง่ายเข้าเกือบทุกมื้อกว่าเนาะจ้ะ ก็เอาไป ลองเล่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่ง แนวทางฮานอยปกติไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับฮานอย VIP กันแล้วนะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้กับตัวใดแน่นะจ๊ะเฮากะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอย VIP นะจ๊ะ ของวันที่3กันยาเนาะ เฮากะไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนนะจ๊ะก็ให้เด่น9กับเด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9จ้ะ วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้96 97 98แล้วก็90จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้06 07 08แล้วก็ 01จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเนาะ 96 97 98แล้วก็ 90จ้ะ เฮาก็ให้แนวทาง ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะ เฮาก็สิบอกไว้เสมอเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็จะให้แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ สำหรับฮานอย VIP เนาะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ หลังจากเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่ 3 กันยาไปแล้วนะจ๊ะ เห็นตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วจ้ะ มีตัวที่เฮามักเฮาชื่นชอบกันบ่น้อจ้ะ จ้ะ มักชอบตัวใดเนาะ ก็สามารถเลือกไปเป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ว่าเฮาจะไปเสริม ว่าจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดเนาะ จ้ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า